กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชานะเป็นตู้กาชาใหม่ที่กำลังจะมาท้ายเดือนนี้นะครับแล้วก็ตู้นี้ เป็นตู้ซีรีส์ใหม่เลยนะกับ The Future Society นะครับมาในธีมแบบยุคอนาคต cyberpunk อะไรประมาณนี้นะจะเห็นได้ว่าตัวละครมันล้ำยุคมากๆนะครับก็เป็นซีรีส์ใหม่เลยแล้วก็แน่นอนว่ามาในธีมแบบนี้เป็นตัวละครภาคนอกบทนะครับไม่ใช่ตัวละคร limited นะครั้งแรกก็เดากันเอาไว้ว่าเมษา limited แน่นอนออกแทบทุกปีนะปีนี้ผมพูดปุ๊บไม่ limited เลย <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมกันบ้างแน่นอนว่านี่คือตู้ท้ายเดือนนะมันจะมีทั้งตู้หลักและก็ตู้แยกนะครับแต่ก่อนอื่นเราจะไปดูในส่วนของตู้หลักก่อนแล้วค่อยพูดถึงตู้แยกนะครับสำหรับตู้หลักเนี่ยจะมาในวันที่ 30 เมษายนบ่าย 2 โมงอยู่ถึงวันที่ 15 พฤษภาก่อนบ่าย 2 โมงนะครับก็มีระยะเวลาให้เปิดประมาณ 15 วันก็ครึ่งเดือนเลยในส่วนของ rate ตู้กาชานะครับก็แน่นอนก็จะเหมือนตู้กาชาท้ายเดือนทั่วไปนะ rate การออกตัวละคร 5 ดาวเนี่ยอยู่ที่ 6% ทุก step แล้วก็ตู้ฮะผมเพิ่งเห็นตู้นี้ไม่มีหลุด rate เหรอ ตู้นี้ไม่มีหลุด rate ทุกคนนะครับผมเพิ่งสังเกต อันนี้ผมเพิ่งสังเกตตู้นี้ไม่มีหลุด rate ครับโอ้โหดีกว่าที่คิดไว้นะตู้นี้ไม่มีหลุด rate นะครับมีการันตีตัวละคร ให้คุณในทุกๆ step ที่ 5 นะครับแต่ว่า step ที่ 25 เนี่ยจะได้ตั๋วฟรีไปเลือก 1 ใน 3 คนนี้ได้นะครับแล้วก็ ตู้นี้มันยิงยาวถึง step ที่ 50 ได้อารมณ์เหมือนตู้ปีใหม่ที่ผ่านมาครับอารมณ์เหมือนกันเลยนะโคตรดีเลยไม่มีหลุด rate ว่ะผมนึกว่ามันจะมีหลุด rate ด้วยนะครับผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันอันนี้คือข้อดีแล้วหนึ่งสำหรับตู้กาชานี้นะครับและเรามาดูในส่วนของตัวละครในตู้กันบ้างโอ้โห อันนี้ผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันทำไมตัวละครมันเยอะอย่างเงี้ย12 ตัวละคร 12 ตัวละครครับนะไม่มีหลุด rate ก็จริงแต่ว่า12 ตัวละครเลยสำหรับตู้กาชานี้นะครับเอาตรงๆคือตัวละคร ร่วมตู้ดูดีอยู่นะมีเวอร์แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าภาพรวมคือดูดีสำหรับตัวละครร่วมตู้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมตัวละครร่วมตู้แล้วกันนะผมจะพูดถึงข้อดีของตัวละครที่มันอยู่ในตู้ดีเนาะว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเริ่มจากอิจิโกะอาลาดีนก่อนเลยอิจิโกะร่างนี้เป็นตัวละครสายโจมตีปกติระยะไกลนะเป็นตัวละครที่เฉยๆปกติทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับเอาไว้เล่นดันทั่วไปหัวคงหอคอยไม่ต้องมีก็ได้นะมีก็ได้ไม่มีก็ได้สำหรับอิจิโกะร่างนี้ต่อให้มีก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้อย่างผมเนี่ยได้มายังไม่เคยได้ใช้เลย <laughs> ต่อมาชูเฮนะครับเป็นตัวละครแก้ขัดในการตีกิลฮอลโลระยะไกลได้สำหรับสายโจมตีปกติณปัจจุบันมีตัวละครที่เก่งกว่าเขาแล้วก็คือเคียวลาคุสีแดงล่าสุดนะครับแต่ว่าชูเฮถ้าเกิดคุณไม่มีเคียวลาคุอาจจะใช้ชูเฮแก้ขัดได้แต่ความเก่งเนี่ยแตกต่างกันเห็นได้ชัดมากๆนะระหว่างชูเฮกับเคียวลาคุนะครับต่อมาจะเป็นกิมจอตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ drop น้ำหอมใหญ่และน้ำหอมเล็กได้ความลงความแรงมี gameplay เล่นลื่นไหลได้ระดับหนึ่งนะก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ช่วยได้ drop ได้ ดีเหมือนกันสำหรับกิมจอนะครับแล้วก็น้องซุนซุนน้องซุนซุนจะเป็นตัวละครที่ช่วยในการ drop น้ำหอมเล็กแต่ข้อดีเป็นในส่วนของลิงก์นะครับคุณสามารถเอาลิงก์ของน้องเนี่ยไปใส่ให้ตัวละครสีม่วงอื่นๆก็ได้จะช่วยในการ drop ได้เช่นกันนะภาพรวม gameplay ความลงความแรงมีเช่นกันนะครับภาพรวมถือว่าดูดีระดับหนึ่งเลยและต่อมากับมัตสึโมโตะตัวนี้เป็นตัวละครที่ตอบโจทย์ในเรื่องการ drop ทุกอย่างน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่แล้วก็หยาดน้ำนะครับ drop 3อย่าง gameplay เล่นง่ายความแรงมีชัดเจนนะโจมตี monster ดันน้ำหอมใหญ่ง่ายมากๆเพราะไม่สนใจเกราะแข็งนะครับภาพรวมถือว่าเป็นตัวละครสายฟาร์มที่ดูดีมากๆอีกตัวหนึ่งเช่นกันสำหรับมัตสึโมโตะนะครับต่อมาน้องมินรานะครับมินราโรสเนี่ยจะเป็นตัวละคร drop น้ำหอมเล็กสีแดงแต่ตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับเขาจะ drop ทีเดียว10 ขวดเลยนะ drop เยอะเลยสำหรับมิราโรสนะภาพรวม gameplay ถือว่าเล่นได้ระดับหนึ่งด้วยไม่แย่เลยความลงความแรงไม่อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ก็อยู่ในระดับมาตรฐานตัวละครสมัยใหม่นะครับแล้วก็ตัวละครต่อมานะครับกับคุจิกิเบียคุยะนะครับเบียคุยะในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฟาร์มเช่นกันนะลิงก์ของเขาจะช่วยในการ drop น้ำหอมเล็กสีม่วง 5 ขวดนะครับการเอาไปลงเอาไปเล่นก็ใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ว่า skill อาจจะมีติดขัดบ้างในเรื่องของการ reload skill เพราะ skill 2ของเขาเป็นการให้โล่ให้ฮิวนะการ cooldown skill มันจะช้าหน่อยนะครับในส่วนของความลงความแรงถือว่าก็มาตรฐานตัวละครสมัยใหม่นั่นแหละครับนะภาพรวมก็คือถือว่าโอเคเลยเอาไปช่วยในการลิงก์ได้ดีมันจะช่วยในการ drop ได้นะครับสำหรับเบียคุยะเนาะ และต่อมานะครับน้องลิลูกะลิลูกะในเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่เก่งที่สุดแล้วครับแรงมากๆสำหรับลิลูกะเวอร์ชันนี้ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อแรงเลยนะครับหน้าที่สำคัญก็คือเอาไว้แบกดันยากๆนั่นแหละนะสำหรับลิลูกะนะครับ gameplay ดูดีระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ perfect มากแต่ภาพรวมถือว่าใช้ได้ในการเคลียร์ monster ความลงความแรงแรงมากๆเป็นที่ประจักษ์เลยสำหรับลิลูกะนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครสีม่วงที่ได้มาก็เอาไปแบกลงดันยากๆได้ครับสำหรับลิลูกะนะแล้วก็ตัวละครสุดท้ายสำหรับตัวละครร่วมตู้นะครับมาชิโร่ก็เป็นตัวละครฟาร์มอีกนั่นแหละนะครับเวอร์ชันนี้ของเธอจะช่วยในการฟาร์มน้ำหอมใหญ่และน้ำหอมเล็กได้นะแต่สิ่งที่พิเศษของเธอเลยก็คือลิงก์ของเธอนะครับลิงก์ของมาชิโร่เนี่ยจะช่วยในการ drop น้ำหอมใหญ่สีเขียว 5 ขวดนะครับการที่เป็นลิงก์กับ ability มันแตกต่างยังไง ability มันเอาไว้ใช้กับตัวเองแต่การที่เป็นลิงก์มันก็เหมือน item แหละครับคุณสามารถไปใส่เชื่อมให้คนอื่นๆก็ได้ยกตัวอย่างเช่นไปใส่ให้อุนคิวล่าตัวนี้อุนคิวล่าตัวนี้ก็จะช่วยในการ drop น้ำหอมเพิ่มขึ้นไปอีกนะอันนี้คือข้อดีของลิงก์ในช่วยในการ drop นะครับเอาละครับเรามาดูในส่วนของตัวละครใหม่กันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากคนแรกเลยก็คือนอยโทล่านะนอยโทล่านะครับแน่นอนเป็นเผ่าอารันคาแล้วก็เอสปาดานะครับเวอร์ชันนี้เป็นตัวละครสีม่วงสาย skill SP อยู่ที่ 880 หน่วยที่เลเวล 200 นะครับนอยโทล่าในเวอร์ชันนี้จะเป็นผู้สังหารควินซี่นะสามารถตีควินซี่ได้รุนแรงขึ้นนะครับในส่วนของถ้าไม่ตายทำให้ศัตรูเนี่ยติดแผลฉกรรจ์ได้ 100% นะรวมถึงการโจมตีอื่นๆด้วยก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดแผลฉกรรจ์ได้เช่นกันนะครับในส่วนของลิงก์ของนอยโทล่านะครับแน่นอนเป็นลิงก์ที่ออกแบบมาช่วยในการฟาร์มนะลิงก์ของนอยโทล่าจะช่วยในการ drop น้ำหอมใหญ่สีส้ม 5 ขวดครับในส่วนของ skill passive ที่นอยโทล่าได้รับนะครับ1หลบฉุกเฉิน2ยกเลิกการแล้วก็3เพิ่มความกว้างของการโจมตีของ skill นะครับทั้ง3 passive ก็ใช้ได้จริงนะตามมาตรฐานเลย แล้วต่อมาในส่วนของ ability ที่นอยโทล่าได้รับนะครับจะมีในเรื่องของความแรง skill แรงขึ้น 40% เบิ้ล hit skill บวก 2 อันนี้ก็ส่งผลในเรื่องของความแรงแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพิ่มเวลาที่ศัตรูติดสถานะปกติจากแผลฉกรรจ์ของเขาเนี่ยติดนานขึ้น 2 วินาที และเมื่อนอยโทล่าโจมตีใส่ตัวละครที่ติดแผลฉกรรจ์อยู่ damage จะแรงขึ้น 60%นะครับมีติดลด cooldown ให้คุณด้วย 12%แล้วก็นอยโทล่าไม่ติดสถานะปกติอะไรเลย 100%สามารถไปยืนแช่ได้ในทุกๆบ่อนะครับนอยโทล่ายังมีในเรื่องของเพิ่มจำนวนในการ drop น้ำหอมเล็กกับน้ำหอมใหญ่อย่างละ 5 ขวดใน Ability นะถ้าเกิดเอา Ability น้ำหอมใหญ่ไปรวมกับลิงก์น้ำหอมใหญ่จะกลายเป็น drop 10 ขวดนะครับก็สูงสุดในเกมแล้วนะครับพลังกดดันวิญญาณเพิ่มขึ้น 80% ด้วยเมื่อนอยโทล่าทำศัตรูติดสถานะผิดปกติอันนี้ดีเลยนะครับทำให้นอยโทล่า damage พุ่งสูงมากๆ ถ้าเอาไปรวมกับเบิร์น hit skill บวก2บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ แล้วก็ ability สุดท้ายนะครับนอยโทล่าสามารถเพิ่มโอกาสให้ตัวละครสีส้มติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้นครับก็เอามา combo กับไอ้ boost HP 80%นั่นแหละนะครับในภาพรวมของ ability ผมมองว่าดูดีเป็นตัวละครสายฟาร์มที่น่าจะแรงระดับต้นๆของเกมแล้วนะครับพอได้ทั้งเบิร์นฮิตบวก2แล้วก็ได้ boost HP 80%ภาพรวมคือแรงเลย ตีใส่ตัวละครติดแผลฉกรรจ์ก็แรงไปอีกแถมมีแบบบวกความแรงดิบๆไปอีก 40%นะครับภาพรวมนอยโทล่าผมมองว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ในจาก ability นะได้ทั้งแบกได้ทั้งฟาร์มนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันแล้วค่อยตัดสินใจกันว่าตัวนี้ดูดีหรือเปล่าในส่วนของ skill ทั้ง3นะครับมาเริ่มจากการโจมตีปกติกันนะครับจะเป็นการโจมตีระยะประชิด4ครั้งด้วยกันก็ทรงโจรนะถือมีด <laughs> นี่มันทรงโจรหรือทหารรับจ้าง <laughs> นะมีแขนด้วยนะนี่ Fullmetal Alchemist ด้วย skill หนึ่งนะครับเป็นการรวบแล้วก็ระเบิดนะไปเนี่ยตบ2จังหวะนะ2ครั้งความโกงความกว้างคือโอเคแน่นอนบางคนอาจจะไม่ชอบในเรื่องของความเร็วในการออก skill เพราะมัน2จังหวะแต่ถ้าเกิดมองในเรื่องของความกว้างในการเคลียร์ monster ผมว่าโอเคนะเพราะมันเคลียร์ง่ายมากนะครับส่วน skill 2 2จังหวะเช่นกันนะครับปล่อยสายฟ้าไปก่อนแล้วก็พุ่งปุ๊บนะ2จังหวะเช่นกันนะก็ skill นี้ แอนิเมชันมันดูเหมือนแคบแต่จริงๆมันกว้างคุณเห็นไหม ความโกงความกว้างมันไม่แย่นะเห็นปะ นี่ปุ๊บเห็นปะ มันก็กว้างกว่าที่ตัวเขาพุ่งอะนะมันมีแบบพวกสายฟ้าเอฟเฟกต์สายฟ้าพุ่งไปอีกนะครับ ปุ๊บ อาจจะไม่ได้ไกลมากแต่ก็ไม่ได้แคบไม่ได้แบบแคบเกินนะครับส่วน skill 3ทั้งจอ นี่ อันนี้เขาเสียแขนให้น้องชายหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของแอนิเมชันท่าไม้ตายกันบ้างนะครับ นี่ โอ้นึกว่าจะได้เล่นแปรธาตุต่อยพื้นเรียบร้อยแอนิเมชันท่าไม้ตายภาพรวม gameplay ก็ทั้ง3 skill ก็ถือว่าโอเคนะอาจจะไม่ได้ดูดีแบบ perfect ขนาดนั้นแต่ว่าภาพรวมก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ตัวละครต่อมานะครับกับอินุเอะโอริฮิเมะนะครับแน่นอนโอริฮิเมะเนี่ยเป็นเผ่ามนุษย์อยู่แล้วนะครับเวอร์ชันนี้ออกแบบมาเป็นตัวละครสีเขียวนะครับแล้วก็ดูจาก look art แล้วเนี่ยน่าจะเป็นทรงผมก่อนทำสคริปต์นะก็เป็นช่วงก่อนอิจิโกะสูญเสียพลังยมทูตนะครับโอริฮิเมะในเวอร์ชันนี้จะเป็นสายโจมตีปกตินะครับจะเน้น ATK เป็นหลัก ATK เนี่ยอยู่ที่819 หน่วยที่เลเวล200นะครับแล้วก็อินุเอะจะเป็นผู้สังหารยมทูตด้วยตัวของเธอสามารถตียมทูตได้แรงขึ้นนะครับในส่วนของท่าไม้ตายไม่ได้มีในเรื่องของสถานะผิดปกติอะไรเลยนะเน้นตี pure เป็นหลักสำหรับโอริฮิเมะนะครับในส่วนของลิงก์ที่เธอได้รับเนี่ยจะได้ในเรื่องของลดความเสียหาย 21% อันนี้สามารถเอาไปใส่ให้ตัวละคร PVP ได้นะเป็นลิงก์ที่ใช้งานได้ดีใน PVP เลยนะครับในส่วนของ skill passive ที่โอริฮิเมะได้รับนะครับจะได้ในเรื่องของลมเฉินบวก 1 ครั้งนะครับเพิ่มขอบเขตความกว้างของการโจมตี 20% ด้วยอันนี้ดีมากๆยิ่งสายโจมตีระยะไกลมี ability นี้เนี่ยโอ้โหกว่าศัตรูง่ายมากนะครับหลบหลีกความเสียหายจากยมทูตอีก 50% ด้วยก็มีโอกาสที่ยมทูตจะตีคุณไม่โดน 50% นะครับ และต่อมาเราจะมาดูในส่วนของ ability ที่อินุเอะได้รับกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเขาจะได้ในเรื่องของเพิ่มความแรงโจมตีปกติเนี่ยเพียวๆเลย 60% นะครับยืดเวลาท่าเสริมพลังด้วยนะ skill 2ของอินุเอะเนี่ยจะเป็น skill buff ครับพอมี ability นี้มามันทำให้การ buff อยู่นานขึ้นนะครับผมขอกระโดดมาดู ability นี้ต่อเลยเพราะว่ามันเป็น ability หมวดหมู่เดียวกันนะครับก็คือเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังนะ skill 2ที่ผมบอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้ว่ามันคือ skill buff นะอันนี้จะกลายเป็น super buff เข้าไปอีกนะครับ ability เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังเนี่ยมันจะทำให้การ buff ปกติเนี่ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากยิ่งขึ้นนะเปอร์เซ็นต์ที่คุณ buff ให้เพื่อนๆเนี่ยมันจะบวกยิ่งขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับก็กลายเป็น super buff นั่นเองนะเป็นการ buff ที่รุนแรงขึ้นนะครับอินุเอะมีในเรื่องของ super armor ด้วยทำให้ตัวเธอเนี่ยโดนโจมตีไม่ล้มไม่ชะงักนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ sharpshooter ด้วยไม่สนใจการกาดศัตรูไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูอีกด้วยนะครับแล้วก็ตัวของอินุเอะเนี่ยจะไม่ติดเหน็บชา 100% สามารถไปยืนแช่บ่อเหน็บชาได้เลยก็เอามาสอดคล้องกับการตีกิวยมทูตระยะไกลนั่นแหละนะสามารถไปยืนแช่ได้เลยนะครับเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 30% ก็เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารยมทูตนั่นแหละนะครับแต่ถ้าคุณไปตีกิวจะกลายเป็นสังหารยมทูตแรงขึ้น 50% ครับ อันนี้คือดีมากๆ เป็นตัวละครที่ออกแบบมาเพื่อตีกิลนั่นแหละนะครับ ความเสียหายโจมตีระยะไกลของตัวเธอเนี่ยจะแรงขึ้น 10%แต่ถ้าเกิดคุณไปตีเป็นกิลจะกลายเป็น 30%ครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวก1แต่ถ้าเกิดคุณไปตีกิลมันจะกลายเป็นบวก 2 ครับ อันนี้เป็นตัวละครที่ง่ายๆ ออกแบบมาเพื่อตีกิลแล้วก็ ability มีในเรื่องของเบิ้ลฮงเบิ้ลฮิตมาอัปเกรดด้วย เปรียบเสมือนตัวละครยุคใหม่ๆที่ออกแบบมาตีกิลนั่นแหละนะครับ มันได้ในเรื่องของเบิ้ลฮิตมาด้วยนี่ส่งผลมากๆในการตีกิลเนาะทีมปาร์ตี้ตัวละครสีเขียวนะครับ ความเสียหายโจมตีปกติแรงขึ้น 20% นะครับ ภาพรวมนะครับจาก ability Inoue เนี่ยเป็นตัวละครตีกิลตัวหนึ่งที่ดูดีเลย ความลงความแรงมีชัดเจนแถมมีประโยชน์ในด้านลิงก์ด้วยนะ ความแรงอัดมาให้เต็มๆกับ ability นะครับ แล้วก็เอาประโยชน์เนี่ยจากลิงก์ไปใส่ให้ตัวละครอื่นได้นะครับ มีทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพในการ boost ด้วยกลายเป็น super boost นะ บิวแรงได้เลย บิวซับเพื่อนได้ด้วยนะ ภาพรวมคือดูดีมากสำหรับอิโนเอะในเรื่องของ ability ตอบโจทย์ในการตีกิลเลยและณปัจจุบันตัวละครตีกิลยมทูตระยะไกลที่เก่งๆ สายโจมตีปกติเนี่ยมีน้อยมากนะครับ มีอินุเอะมาแบบ number one เลยนะตอนนี้นะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ gameplay กันบ้างว่าตัวเธอจะดูดีขนาดไหนผมบอกเลยว่าว้าวกว่าที่คุณคิด เริ่มจากการโจมตีปกตินะครับ นี่คือการโจมตีปกติของเธอนะก็กว้างๆเลยนะ แล้วก็รูปแบบแอนิเมชันดูดีด้วยนะ นี่ดูไฮเทคมากๆในหลุดโลกเลย <laughs> ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับก็อารมณ์เหมือนโจมตีปกตินั่นแหละมันปล่อยไอ้คลื่นๆอะไรสักอย่างเนี่ยแบบเป็นผักนะครับไล่ระดับไปนะ skill ไม่ต้องสนใจอะไรมากสิ่งสำคัญคือ skill 2มาดู skill 2กัน skill 2เป็น super boost ที่แม่งโคตรไม่ธรรมดาเลยครับมันจะเป็นการระเบิดแล้วก็รวบศัตรูข้อดีคืออะไรสายโจมตีปกติอ่ะมันไม่ได้เน้น skill แล้วแต่ว่า skill 2ของอินุเอะเนี่ยมันช่วยกันรวบศัตรูได้ด้วยทุกคนได้ทั้ง buff ได้ทั้งรวบผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณไปบิวเลือดเต็มแล้วก็อาศัยลิงก์อ่ะเลือดเต็มแล้วบวก ค่าพลังตีทั้งหมดเมื่อเลือดเต็มอ่ะ อินุเอะเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบวน skill 2ได้ทันแล้วก็จะเป็นตัวละครที่แบบ มันช่วยรวบได้ ได้ทั้งรวบได้ทั้งตีนะภาพรวมคือโอเคเลยสำหรับอินุเอะนะ skill 2คือเจ๋งมากๆ skill 3ก็ระเบิดไปข้างหน้านะไม่ได้ทั้งจอนะแค่ระเบิดฟุบข้างหน้านะครับแต่จริงๆคือ skill ที่เด่นเนี่ย skill 2และแอนิเมชันการโจมตีปกติก็ดูดีด้วยสำหรับอินุเอะนะภาพรวมคือเก่งเลย เดี๋ยวมาดูส่วนแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างนะอันนี้ทำงานไปแล้วโอเปอเรเตอร์ <laughs> มันล้ำยุคมากจริงนะซีรีส์นี้ โอเคภาพรวมถือว่าเก่งเลยอินุเอะได้มาตอบโจทย์แน่แล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับกับอุนคิโอล่านะอุนคิโอล่าเวอร์ชันนี้แน่นอนอารันคาเอสปาดาอยู่แล้วนะออกแบบเป็นตัวละครสีแดงสาย skill นะ SP เลขสวยเลย888นะตอง8ที่เลเวล200เลยนะครับในส่วนของผู้สังหารตัวของเขาเนี่ยจะเป็นผู้สังหารควินซี่นะสามารถตีควินซี่ได้แรงขึ้นนะครับในส่วนของถ้าไม่ตายทำให้ศัตรูติดอ่อนแรงได้ 100% รวมถึงการโจมตีอื่นๆก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดอ่อนแรงได้เช่นกันนะครับในส่วนของลิงก์ที่เขาได้รับนะครับลิงก์ ขี้โกงเลยนะ ลิงก์2อย่างใน 1 เดียวนะครับได้ทั้งความแรง skill 20%แล้วก็ได้ทั้งลด cooldown skill 12%เป็นลิงก์ที่มันดูดีกว่าตัวละครเกิดใหม่ด้วยนะอันนี้แอบขี้โกงเลยตัวละครเกิดใหม่ยังสู้ลิงก์เขาไม่ได้เลยนะเพราะว่าค่าของเขาเนี่ยได้ค่ามาตรฐานถึง2ค่าด้วยกันนะครับในส่วนของ skill passive ที่อุนได้รับนะครับอย่างแรกหลบเฉินบวก1ครั้งนะครับอันที่2ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเลือด 20%เมื่อเข้าสู่ field แล้วก็อย่างสุดท้ายมี super armor ด้วยเวลาอุนโดนโจมตีเนี่ยตัวเขาสามารถแบบไม่ล้มไม่ชะงักสามารถออก action อื่นๆต่อได้เลยนะครับและอุนคิวล่ายังมีในเรื่องของความสามารถที่เมื่อตัวเขาเนี่ยอยู่บน field และศัตรูถูกจัดการตามที่กำหนดเนี่ยจะได้ความสามารถต่างๆเพิ่มมาด้วยนะครับอย่างแรกถ้าเกิดอุนอยู่บน field และศัตรูถูกจัดการ20ตัวละครเขาจะได้ในเรื่องของความเสียหายของ skill แรงขึ้น 20% แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับอันนี้คือดีมากๆนะถ้าเกิดอุนคิล่าอยู่บนสนามและศัตรูถูกจัดการได้ถึง40ตัวละครเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของความแรง skill แรงขึ้นอีก 20% เช่นกันแต่ว่าอันนี้มันส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้นะครับมันไม่มีเงื่อนไขกำหนดสีกำหนดเผ่าด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยใช้งานได้ดีในดัน Limit Breaker Quest นะครับมันส่งผลทั้งทีมเลยนะอันนี้คือดีมากๆจากการแค่ศัตรู40 ตัวละครในดัน Limit Breaker Quest เนี่ยมันทำได้ง่ายดายอยู่แล้วนะเป็นของดีที่มัน support ได้แบบไม่ต้องสนเผ่าไม่ต้องสนสีอะไรเลยนะดีมากๆนะครับต่อมามาดูในส่วนของ ability ที่ตัวของเขาได้รับกันบ้างนะครับอย่างแรกนะครับได้ในเรื่องของความกว้างของ skill เนี่ยกว้างขึ้น 20% เบิ้ล hit skill บวก2นะครับความแรงทำให้ตายแรงขึ้น 60% เมื่อตัวละครศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยติดนานขึ้นอีก 5 วินาทีนะเมื่ออุนคิวล่าโจมตีใส่ตัวละครที่ติดอ่อนแรงอยู่ความเสียหายที่เขาจะทำได้เนี่ยจะแรงขึ้นอีก 40% ด้วยครับเพิ่มโอกาสให้ตัวละครเผ่าควิมซี่ติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นอันนี้คือดีเลยคุณเอาไปตีกิลหรือว่าไปตีตัวละครที่เป็นเผ่าควิมซี่เนี่ยต่อให้อีกฝ่ายมันจะกระจายสีขนาดไหนแต่ว่าเขาตีทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะผิดปกติง่ายมากครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับลดค่าป้องกันศัตรูด้วยหลังจากที่เรากดท่าไม้ตายอันนี้ก็เป็นของดีเช่นกันนะคุณสามารถไปบิวเพิ่มได้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินให้คุณด้วยเท่ากับอุนคิวล่าเนี่ยผิวเลยเวลา dash มัน dash กว้าง dash ไกลนะครับไม่สนใจการกาดศัตรูและไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูด้วยอันนี้ก็ดีเลยช่วยให้คุณเล่นง่ายขึ้นอีกนะครับไม่ติดอ่อนแรง 100% ด้วยสำหรับอุนคิโอล่าแล้วก็อย่างสุดท้าย เพิ่ม SP 80% เมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับอันนี้ combo กับตีเผ่าควิมซี่ได้ง่ายมากนะเบิร์น hit skill บวก2บวกกับ boost SP 80% แรงเลยอันนี้ที่ผมเสียดายอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่มีบวกแบบ ความแรงดิบๆมาให้นะอันนี้น่าเสียดายนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีบวกในเรื่องของลิงก์มาให้และ 20% นะแต่ผมอยากได้แบบบวกมาอีกหน่อยนึงอะนะแต่แค่นี้ก็โหดละนะไม่รู้ว่าจะเอาสุดไปขนาดไหน <laughs> เห็นตัวละครหลังๆมันออกมาเวอร์ไงผมก็เลยอยากให้มันเวอร์กว่าเดิมเข้าไปอีกนะแต่ภาพรวมอุนคิวล่าคือดูดีตัวนี้เก่งแน่นอนในเรื่องของ ability ความลงความแรงนี่คือแรงแบบจัดเต็มนะครับเรามาเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนนะครับก็จะเป็นการยิงไปข้างหน้า4ครั้งด้วยกันนะเป็นตัวละครโจมตีระยะไกลนะยิงปืนจิ้วจิ้วจิ้ว <laughs> skill หนึ่ง ดีเลยนะโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้เลยบุ้มไปเลยนะดีมากมาระเบิดโต้มไปข้างหน้าไกลๆเลยนะครับเป็น skill ที่ดูดีเลยสำหรับ skill ที่1นะครับส่วน skill ที่2เป็น skill พุ่งที่มันกว้างนะแอนิเมชันนั้นเนี่ยกว้างมากคุณเห็นไหม เดี๋ยวคุณดูตรงนี้ใหม่นะครับมันกว้างของนอยโทล่าแบบชัดเจนเลยเห็นไหมพุ่งปุ๊บขลังตายนะครับทำให้ตัวเองยังอยู่แค่ตรงกลางนะครับมันเป็น skill ที่กว้างเลยเป็น skill ที่ดีมากสำหรับ skill 2นะครับและ skill 3จะอารมณ์เหมือนอิจิโกะควิม พูดผิดจะอารมณ์เหมือนอิจิโกะดาบคู่ที่สังหารควิมซี่นั่นแหละครับ มันจะกดเป็น2จังหวะการทำ damage เนี่ยจะเป็น2จังหวะนะ skill 3คือแตะครั้งแรกแล้วก็ระเบิดครั้งสุดท้ายนะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีที่ monster มันไม่ตาย มันจะโดนแปะแช่นะครับ monster มันจะไม่โดน damage ที่2จนกว่าคุณจะปล่อยหรือจนกว่ามันจะชาร์จเสร็จมันจะไม่ระเบิดในกรณีแบบนี้นะ เดี๋ยวคุณดูกรณีนี้ บางคนเนี่ยเข้าใจผิดอยู่เนี่ยเห็นไหม ตายไปชุดหนึ่งแล้วชุด2ตายต่ออันนี้คือกรณีที่ monster มันเกิดมาพร้อมกันมันตายไปแล้วแล้วมันเกิดมาต่อพูดง่ายๆ skill 3ของอุนคิวล่าเนี่ยมันจะบอกประมาณนี้ก็คือการกดครั้งที่1เนี่ย monster มันโดน damage แค่ครั้งเดียวตายไม่ตายไม่รู้ถ้าเกิดตายตัวอื่นชุดใหม่เกิดมาก็โดนแปะต่อนะครับจนถึงจนชาร์จครบกำหนดพอชาร์จครบกำหนดเนี่ยมันจะระเบิดเป็น damage ที่แรงที่สุดวันนี้ตุ้มนะครับแต่คุณสามารถปล่อยก่อนได้นะถ้าเกิด monster แบบคุณต้องการความรีบแล้วแปะครั้งแรกมันไม่ตายคุณก็กด แล้วก็ปล่อยเลยก็ได้นะครับ ภาพรวม skill 3ถือว่าเป็น skill ที่แรงนะ skill 3เนี่ยมันกดแปะชาร์จแล้วก็ระเบิดได้นะครับ แอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้าง นี่ มันเป็นอะไรเป็นตำรวจหรือนักสืบอ่ะ <laughs> นักสืบไซเบอร์เนี่ย <laughs> ภาพรวม gameplay ดูดีสำหรับอุนคิโอล่านะผ่านทั้ง3 skill เป็น skill ที่ดีทั้ง3เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของตู้แยกกันบ้างนะครับตู้แยกแรกที่จะมาเนี่ยจะเป็นตู้ของอุนคิโอล่านะก็วันที่15พฤษภาเนี่ยตู้หลักปิวในตอนที่2โมงเนาะตู้นี้จะมาเสียบแทนเลยนะครับอยู่จนถึงวันที่21พฤษภาก่อนบ่าย2โมงนะครับ rate ในตู้นะครั้งนี้มีหลุด rate แล้วเพราะเป็นตู้แยกนะครับ rate การได้5ดาว 5% นะครับไฮไลท์ 4% หลุด rate 1% การันตี step ที่5กับ 10แต่ว่าการันตีไม่ใช่การันตีไฮไลท์มีโอกาสหลุด rate ได้เช่นกันนะครับตัวละครที่อยู่ในตู้เก่ากลึกทั้งนั้น <laughs> นะครับฮินะกับโทชิโร่ช่วยในการ drop ได้ส่วนโอริฮิเมะไป buff ได้แต่ณปัจจุบันไม่ได้เก่งอะไรมากแล้วนะครับฮิเมะตัวใหม่ดูดีกว่านะทำงานเหมือนกันเลยนะครับก็ตัวละครข้างตู้ผมมองว่าเฉยๆนะยุคปัจจุบันมีตัวละครที่ดีๆกว่าเยอะแล้วนะครับต่อมานะครับตู้ของโอริฮิเมะนะครับตู้ของโอริฮิเมะเนี่ยจะมาต่อจากตู้อุนคิวล่าเลยนะก็คือมาวันที่21เดือนพฤษภาบ่าย2โมงนะครับอยู่ถึงวันที่27พฤษภาก่อนบ่าย2โมงนะครับ rate เท่ากันนะเท่ากับตู้แยกเหมือนกันเลยนะครับส่วนตัวละครในตู้ก็เช่นกันนะตัวละครที่เก่ามัตสึโมโตะคริสต์มาสเนี่ยบอกเลยว่าแทบไม่ได้ใช้งานเลยผมได้มาผมจำไม่ได้ด้วย gameplay เขาเป็นยังไงนะตัวเขาแบบ จางมากๆเวอร์ชันนี้นะครับโยริจิมาช่วย buff ได้แต่ในปัจจุบันมีตัวละครที่ดีกว่ากิมจอเป็นตัวละครที่ช่วยในการ drop ฟาร์มในการ drop น้ำหอมได้แต่ว่าณปัจจุบันก็เป็นตัวละครที่ดีกว่านะตัวละครข้างตู้ต้องบอกเลยว่าตู้แยกตัวละครข้างตู้ชุดนี้แอบน่ากลัวเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบเก่าตกยุคไปหมดเลยนะครับแล้วก็ตู้แยกตู้สุดท้ายนะครับจะเป็นตู้ของนอยโทล่านะมาวันที่ 27 เดือนพฤษภาบ่าย2โมงอยู่ถึงวันที่2มิถุนาก่อนบ่าย2โมงนะก็ข้ามเดือนกันไปเลยนะครับ rate เท่ากันกับตู้แยกทั่วไปนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครไฮไลท์ของนอยโทล่าจะดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับมีตัวละครที่ใช้งานได้จริงอยู่อย่างมายุรินะครับมายุริเป็นตัวละครที่แรงนะเป็นสาย skill ที่แรงภาพรวม gameplay ถือว่าใช้ได้นะครับอาจจะไม่ได้ดูเวอร์มากแต่ภาพรวมถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ระดับหนึ่งเลยนะเอาไปช่วยตีกิลเอสปาดาก็พอได้ด้วยนะครับส่วนอิจิโกะขาวอายาคาชิตัวนี้ตกยุคไปแล้วนะก็เอามาเล่นสนุกสนุกเฉยๆไม่ได้มีหน้าที่เก่งๆอะไรบ้างนะครับแล้วก็แชทยังเป็นตัวละครที่เอามาช่วยในการตีกิวยมทูตระยะประชิดได้อยู่ตัวเขาได้ทั้ง buff ได้ทั้งความแรงนะครับภาพรวมถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งสำหรับแชทนะครับก็ภาพรวมตู้แยกประมาณนี้นะครับสรุปภาพรวมตู้กาชากันนะครับกับตู้กาชา The Future Society นะครับตู้นี้เอาตรงๆคือมันดูดีนะอาจจะไม่ใช่ตัวละคร limited เหมือนที่เพื่อนๆหวังกันไว้นะครับแต่ภาพรวมตู้นี้คือดูดีเลยนะครับแล้วก็ตู้นี้เนี่ยไม่มีหลุด rate ด้วยนะแต่ว่าแลกมากับตัวละครในตู้ที่มันสูงถึง12ตัวละครเลยนะครับแต่เอาตรงๆคือมันดีกว่าหลุด rate ตรงที่แบบตัวละครในตู้มันดูดีนะแถวบนเนี่ยดูดีเลยผมบอกเลยแถวบนใช้งานได้ทุกคนเลยนะช่วยในการ drop ช่วยในการบงช่วยในการแบกได้นะส่วนข้างล่างก็มีกิมจอที่ใช้งานได้อยู่ในเรื่องของการฟาร์มส่วน2คนนี้ขึ้นอยู่กับ ไอชูเฮยังอาจจะได้ใช้อยู่แต่อิจิโกะเนี่ย น่าจะไม่ได้ใช้เลย หลุดธีมมากๆนะครับก็ภาพรวมตู้มันเลยดูดีนะมันไม่มีหลุด rate นะอย่างน้อยคือคุณได้ตัวละครพวกนี้มาก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็3คนนี้เก่งด้วยนะครับหน้าที่แตกต่างกันไปนะขึ้นอยู่กับ ID เพื่อนๆว่าเพื่อนๆสนใจตัวละครแบบไหนตีกิวอินุเอะเลยนะครับตีกิวยมทูตระยะไกลตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับอุนคิโอล่าเน้นแรงสังหารควิมซี่เอาไปตีกิวได้ด้วยในการสังหารควิมซี่ระยะไกลถ้าเกิดคุณขาดสาย skill ควิมซี่ระยะไกลที่มันแบกๆอะอุนคิโอล่าตอบโจทย์ผมเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยส่งผลเยอะมากๆนะภาพรวมคือเก่งนะครับ sup ทีมได้ด้วยได้ดัน Limit Breaker quest ก็ผมว่าโดดเด่นเลยอุนคิโอล่านะครับช่วยได้เยอะเลยนะแล้วก็นอยโทล่าเป็นตัวละครฟาร์มที่แรงมากๆนะครับ ability แบบพื้นฐานที่เขาได้รับเนี่ยทั้ง boost 80 ทั้งเบิ้ล hit skill บวก2อันนี้แรงเลยแถมยังมีความแรงอื่นๆที่บวกเข้ามาอีกนะแล้วก็ช่วยในการฟาร์มช่วยในการ drop ได้เป็นลิงก์ได้ด้วยนะครับภาพรวมตู้นี้3คนหน้าตู้ดูดีทั้ง3แต่ขึ้นอยู่กับการใช้งานถ้าเกิดคุณไม่สนใจตีกิวอินุเอะในมูลค่าของคุณอาจจะไม่ได้สูงมากก็ได้มันขึ้นอยู่กับตัวละครที่คุณหาเลยว่าคุณต้องการหาตัวละครรูปแบบไหนนะครับแต่ถ้าคุณมองว่าทั้ง3คนนี้คุณได้ใช้งานแน่นอนตู้นี้แนะนำครับเป็นตู้ที่เก่งเลยนะไม่ใช่ตู้ตัวละคร limited ก็จริงแต่ว่าผมเปิดแน่นอนนะตู้นี้น่าสนใจแล้วก็มาในธีมใหม่ด้วยภาพรวมก็คือดูดีด้วยการออกแบบการดีไซน์ดูดีนะครับความเก่งก็เก่งจริงๆนะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถไปเป็นสมาชิกช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปหรือว่าพูดจาให้เพื่อนๆไม่พึงพอใจแต่อย่างใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีนะส่วนตัวผมเปิดแน่นอนไว้เจอกันใหม่วิดีโอเปิดกาชานะครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ